ปุถุชนควรยึดมั่นรักษาศีล กายวาจาใจ อันเป็นทรัพย์ประเสริฐ อริยทรัพย์เจ็ดประการประกอบด้วยศรัทธา มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา มีความเชื่อในหลักเหตุผล เชื่อมั่นในหลักการแห่งคุณงามความดี ศีล การรักษากายวาจาใจให้เป็นปกติ ประพฤติถูกต้องดีงาม หิริ ความละอายใจต่อการทำบาป ทำความชั่วทั้งหลาย โอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป ความชั่วทั้งหลาย เป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันจิตใจของเรา ไม่ให้เราทำความชั่วความเสียหาย ให้อยู่ในครรลองที่ดี พาหุสัจจะ ความเป็นผู้ศึกษาเล่าเรียนมาก มีความรู้วิชาการ ความรู้ศิลปวิทยา ใช้ในการทำงาน และเลี้ยงชีพชอบ จาคะ การรู้จักความเสียสละ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ปัญญา ความรู้ความเข้าใจถ่องแท้ในเหตุผล ความดีความชั่ว ความถูกความผิด คุณโทษ ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ รู้คิดรู้พิจารณา ทั้งหมดนี้คืออริยทรัพย์เจ็ดประการ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ในศีลธรรม สมาธิธรรม ปัญญาธรรม